อ๋อพี่น้อง นี่นะเมื่อวานนี่ตอนตอนซุ่มค่อยดำนะขั้นมาเริ่มดำจากบนนี้ลงไปนะปลาบักลายแหละอันนี้ไปเริ่มดำอยู่ลุมพูนเห็นปลาขึ้นหาดตัวนี้บักลาย ซ้ำสี่นิ้วหมด หนาวโอ้
อ๋อ ขันน้ำอุ่นคือนี่นะคืนนี้บุขึ้นเทื่อนะ
พี่น้อง นี่ซุมเฮากับเซมครับพากันกำลังลองกลับไปพุ่นท่าเรือพุ่นเอา น้ำนี่เพียงเอิกนี่แหละพี่น้อง ลีกับพี่แน่ผู้หนึ่งเออเออนั่นแหละหนึ่งสอง วิดีโอพร้อมแล้วนี่เบิ่งคัก เบิ่งเห็นสายน้ำไหล คอยลองเหือผมวันนี้เจอแก้งใหญ่เลยบนนี้แหละประจาดลายนะตัวมอฮอดนี่นะเอาแล้ว เนื้อไอ้มีย่ำใดกะย่างโค้งย่างโค้งเอาไว้ก็จากเมื่อน้ำคือกันให้หนาวคือกันว่าคิดในใจ <laughs> บัดเมื่อละสิพากันไปดำวังเถอะโอ้บ่ไหวแล้ว <laughs> บ่ไหวแล้ว นี่เออ บ่ในสุมนี่นี่นะ บ่แม่นบ่แม่นเอออยู่ลุ่มพออยู่ค่อยมาดำเทอมนี่ละ ลุ่มพุ่นลุ่มพุ่น พุ่น กอลุ่มพุ่นน่ะ สองสามกอน้อยน่ะขึ้นมาในนึงน่ะ อันนี้แก้งให้ได้พี่น้อง เขาเอิ้นแก้งอย่างนี้เออเขาเอิ้นโคกอย่างวะนี่นะ เขาเอิ้นว่าเป็นโคกเป็นโคกนะ
โตดำขึ้นอีพุทธค่อยยังยานน้ำปันลงไป
ตัวเทิงหั่น ว่าโคกนะ
เออ
มันดูดเข้าไปก็หาน่ะ
ไปดำลงไปเห็นป่าพดเปิดน้ำโอ้
เนาะน้ำน้ำดูดเข้าไปติ๊กติ๊ก ฮอนละพี่น้องฮอนละ เย็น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  เมื่อวานนี่คันเริ่มจากจุดนี้ดำรองแม่เจ้าคักกว่าเนาะ พอสุขให้ดำรองอยู่พี่นี่จึงเห็นป่าได้ เออก็คิดว่าบนนี่แหละป่าชิลาย เอาเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เสี่ยวเฮือเทียบฟังก่อนแล้วก็สิขึ้นกลับบ้านละ